Spoil Math Step by Step โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบกพนะคะ ข้อนี้เขาถามว่าเลขจำนวนหนึ่งเมื่อรวมกับ สามสิบหก จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ กำลังสองของเลขจำนวนนั้นรวมกับ หก นะคะ เวลาเห็นโจทย์แบบนี้นะคะ เราต้องเขียนตามโจทย์เลยค่ะ ในทางคณิตศาสตร์นะคะ เขียนแบบที่โจทย์ให้มานะคะ เขาบอกว่าเลขจำนวนหนึ่ง คำว่าเลขจำนวนหนึ่ง แสดงว่าเราไม่รู้ว่าคือเลขอะไร เราจึงต้องกำหนดให้เขาเนี่ยเป็นตัวแปรต่างๆ ข้อนี้นะคะก็จะกำหนดให้เป็นตัว x นะคะ เลขจำนวนหนึ่งก็คือ x เมื่อรวมกับ สามสิบหก รวม รวมกับเนี่ยนะคะ แปลว่าการบวกนะคะ แปลว่าบวกนะคะ รวมกับ สามสิบหก เขียนไปเลยค่ะ บวกกับ สามสิบหก จะได้ผลลัพธ์ คำว่าผลลัพธ์เท่ากับ แปลว่าเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เห็นไหม ตรงตัวนะคะ แล้วก็เท่ากับกำลังสอง กำลังสองของเลขจำนวนนั้น อ่า จำนวนนั้นก็คือนี่แหละค่ะ จำนวนหนึ่งนี่แหละค่ะ อันเดียวกันนะคะ เท่ากับจำนวนนั้น กำลังสองของเลขจำนวนนั้นก็คือ x ยกกำลังสอง รวมกับ หก คำว่ารวมกับก็คือบวกกับ หก นี่นะคะ คือถอดโจทย์ที่เป็นตัวอักษรแบบนี้นะคะ แปลงเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ ก็คือเขียนตามที่โจทย์บอกมาเป๊ะๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอเราได้การแก้สมการที่มีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้ก็ ย้ายข้างตามปกตินะคะ ถ้าเป็นของมดนะก็จะทำโดยแนะนำว่าให้ย้ายจาก x นะคะ มาไว้ทางซ้ายมือนะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย x ต้องเป็น ตัวบวกด้วยจะได้ง่ายนะคะ ทีนี้ถ้ามองกลับกันนะฝั่งนี้ย้ายมาอยู่ทางซ้ายมันจะกลายเป็น x ยกกำลังสองบวกหกเท่ากับ x บวกสามสิบหกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ มันข้างบนกับข้างล่างเท่ากันนะ คือตัวเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่ะ แก้สมการเลยก็กลายเป็น x ยกกำลังสองบวกหกย้าย x จากขวามาซ้ายนะคะ ลบ x แล้วก็ย้าย สามสิบหก จากบวกกลายมาเป็น ลบ สามสิบหก ทางขวาก็เลยจะกลายเป็นว่าเท่ากับศูนย์เพราะว่าไม่มีตัวอื่นแล้วนะคะ ทีนี้อะไรบวกกันได้ลบกันได้ก็ทำการลบกันนะคะ ข้อนี้เราก็ดู x ยกกำลังสองกับลบ x ทำดำเนินการกันไม่ได้เพราะว่า ตัวดีกรี x ตัวหน้าเป็นดีกรีสอง x ตัวหลังนี้เป็นดีกรีหนึ่งนะคะ ไม่สามารถลบกันได้เขียนไว้เหมือนเดิมกลายเป็น x ยกกำลังสองลบ x ทีนี้บวกหกกับสามสิบหกเป็นตัวเลขสามารถบวกลบกันได้นะคะ บวกหก บวกหก บวกหกลบกับสามสิบหก ได้เท่ากับลบสามสิบนะคะ ก็เขียนไปลบสามสิบเท่ากับศูนย์แบบนี้ ทีนี้พอเราถึงตรงนี้แล้วนะคะ คือแยก factor แล้วก็ให้สมการเท่ากับศูนย์นั่นเอง ทีนี้เวลาแยก factor มันก็จะกลายเป็น สองวงเล็บ แบบนี้ใช่ไหมคะ ข้างหน้าก็ต้องเป็น x กับ x ทีนี้ตัวข้างหลังอ่าเครื่องหมายลบสองอันแบบนี้แสดงว่าข้างหน้าเป็นลบข้างหลัง ต้องมีวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งเป็นลบ อีกวงเล็บหนึ่งเป็นบวกแน่นอน ทีนี้ก็ดูว่าอะไรที่คูณกันแล้วได้สามสิบนะคะ ได้ลบสามสิบ แล้วก็ทำการบวกกันแล้วได้เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ตาม x ข้างหน้า x นี้นะคะ ก็คือ ลบหกกับห้านั่นเอง เพราะว่าลบหกคูณห้าเท่ากับลบสามสิบ ลบหกบวกกับห้าเท่ากับลบหนึ่งนะคะ ตามสมการข้างบนก็เขียนไปเลยค่ะ ช่องวงเล็บไหนคือลบคะ ก็คือนี่เองข้างหน้าลบหกกับบวกห้า ทีนี้พอได้สองวงเล็บเท่ากับศูนย์แล้ว เราจึงแก้สมการได้ว่า x ลบ หกเท่ากับศูนย์กับ x บวกห้าเท่ากับศูนย์ x ตัวแรกก็จึงเท่ากับหกและ x ตัวหลังจึงเท่ากับลบห้านะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อ สี่ นั่นเองค่ะ หกกับลบห้านั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าข้อนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ การอธิบายอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาเราทำเนี่ย เราสามารถทำแบบลัดขั้นตอนได้บ้างนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ความรู้ที่สามารถไปปรับใช้กับการทำข้อสอบได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ แอดมินนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ